ส่วนที่จังหวัดสตูลค่ะได้จัดพิธีสมโภชสัญญาบัตรพัดยศ พระศรีวชิรมุนีเจ้าคณะจังหวัดสตูล เนื่องในโอกาสได้รับพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ ที่วัดควนกาหลง อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล นายชาตรี ณ ถลาง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีสมโภชสัญญาบัตรพัดยศ พระศรีวชิรมุนี เจ้าคณะจังหวัดสตูล เนื่องในโอกาสได้รับพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวชิระมังคลาจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนใต้ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และกล่าวสัมโมทนียคาถาค่ะ พร้อมด้วยคณะสงฆ์หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ
ด้วยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะจำนวน 59 รูป เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรี เชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตร ถวายพระราชาคณะเมื่อวันที่ 30 มกราคม 2566 ณ วัดกระพังสุรินทร์ อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง
โดยจังหวัดสตูลค่ะมีพระสงฆ์ได้รับพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์จำนวน1รูป คือพระมหาครีจาระวังโส ปริญญาธรรม9ประโยค ตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดสตูล วัดควนกาหลง อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ มีนามว่าพระศรีวชิรมุนี ทางคณะสงฆ์จังหวัดสตูลจึงได้จัดพิธีสมโภชสัญญาบัตรพัดยศขึ้นค่ะ